ยเปรียบสตรีเหมือนดอกกุหลาบอย่าให้เขาอยากคิดยาม พี่ก็ห่วงไม่เคยจะห่าง ทุกวันคอยสั่งพร่ำสอน เป็นสาวต้องอายไม่ใจอ่อน พ่อแม่คอยสอนพูดซ้ำ มีพวกพ้องน้องพี่ก็สามัคคีรักใครถึงแม้จะจนแต่จริงใจพ่อแม่รักใครเช้าค่ำ ทั้งน้องทั้งพี่ของสีนวลหนุ่มๆทั้งมวลไม้มุงแต่ภายในใจไม่ไฟสูงเนื้อที่บ้านทุ่งสยามสาวแห่งอโยธยามีความสง่างดงาม พี่จ๋า
เวลาเดียวกับที่เจ้าทองคำก็มาถึงแล้ว
ดูสิ น้องสาวของพี่แต่งตัวสวยทุกคนเลย พี่ก็สวยไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะ ขอบคุณเลยนะจ๊ะ
พี่
อะไร
มาต่อยมวยเหมือนกันเหรอ
ฮะ
มาต่อยมวยเหมือนกันเหรอ
สภาพกูเหมือนคนสู้คนเหรอ
มานี่สิลงมาข้างล่างเร็ว
สภาพกูเคยสู้ใครได้ไหมชิบหายแค่เป่าก็ล้มแล้วเอาล่ะสาวๆทำอะไรกันอยู่จ๊ะใครขายของหยุดขายของก่อนนี่มารวมกันตรงนี้วันนี้วัดของเรามีการชกมวยนี่นี่
เอาก็ อ้าว ชกมวยด้วยชอบดูมวยไม่ใช่เหรอ
นี่ ในฐานะวันนี้อ่ะต่อยกูไหมเดี๋ยวกูซัดเนี่ยเนี่ยต่อยกูไหมเนี่ยกูไม่เกี่ยว
อ่ะขอโทษครับ
กูเป็นโฆษกกรรมการต่อยมวย
ซ้อมไง
วันนี้เป็นต่อยมวยชิงวันงานของการกุศล
จ้ะ
ใครที่มาดูก็เสียค่าบัตรเข้ามาดูมวยนักมวยของเรามีหลายระดับมีหลายเกรดมีหลายเวทให้ท่านชมเอ้าตอนนี้ผู้ชมพร้อมแล้วทุกคนพร้อมกรรมการพร้อม
จ้ะ
ใครอยากจะเปรียบมวยเชิญมาเปรียบมวยได้เลย
กูเอง
ใครว่ากูเองเนี่ย
มาแล้วครับนี่ผู้เปรียบมวยโอ้โหมากันเป็นขบวนครับพี่น้อง
เอ่อพี่ครับ พี่ครับ ให้ ให้เขาต่อยมวยเสร็จก่อนละครลิงค่อยโชว์ได้ไหมครับพี่
นี่มึงไม่รู้เหรอว่ากูเป็นใคร
โอ้ไม่ไม่ทราบเลยครับ
กูออกยาสีสงคราม
ออกยา
ทหารภายใต้สังกัดขององค์กษัตริย์เสือไทย
อ๋อแค่ออกยา
ทำไม
โอ้โหกูเดินยายังไม่พูดเลย
เนี่ย
พี่จะเอานักมวยมาเปรียบใช่ไหมครับ
วันนี้กูจะเอามวยมาเปรียบสักหน่อย
ใครครับพี่มีชื่อนักมวยไหม
หลับสนิทสิทธิ์หามลง
โอ้โห แต่งตัวเหมือนกรรมกรกองฮะ อ่าพี่มามาต่อยมวยอ้าว
กูมาต่อยมวยทำไม
ตอนนี้ รับสนิทสิทธิ์หามลงเป็นตัวยืน แล้วจะมีใครหน้าไหนมาเปรียบมวยกับฝั่งของออกยาไหม
กูเอง
ใครวะ
นี่ครับองค์เสือไทยได้ปลอม ตัวมาถึงบ้านทุ่งสยามโอ้โห หล่อเหลือเกินนี่ นายแบบชัดๆ
ไอ้น้องอย่าเข้าใกล้ไอ้น้อง ขอบคุณที่เฮให้พี่
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ รู้ว่าผมหล่อไม่ต้องคิด